ง่ายแบบนี้พี่หลับตาเล่นก็ได้ แพ้แล้วอย่า report กันนะ จี จี easy จ้า พวกกากเอ้ย
เอาละกราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับ deckprofile กาก้านะครับ สาย อี เอ็กซ์ ที่มาใหม่ เป็นชุดสุดท้ายแล้วอืม จบซีซั่น วันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ กาก้า อี เอ็กซ์ นี่ Ultimate กาก้า ก็ผมหามาได้แค่นี้แหละ เริ่มด้วยที่บัดดี้นะครับ แน่นอน ใส่สามใบครับ ผม ผมมีแค่นี้ใส่สามไปก่อน แต่ว่าใส่สามเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่ เล่นได้เลย แต่ถ้าใครมีสี่เนี่ยก็ให้ใส่สี่เลย แต่สามก็เล่นได้นะ อ่า มาอธิบายเรื่อง skill ก่อนนะ จ่ายสอง gauge นะครับ นำการ์ดสองใบบนสุดเข้า soul และตัวมันอ่ะ แจกกันใบให้ทุกตัวบนสนามด้วย แล้วก็ skill G-Boost X G-Boost อี เอ็กซ์ นั่นแหละ มัน copy G-Boost จากใน drop zone ทั้งหมดเลย Will Base Base Craft Will Copy ทั้งหมดเลย สาม สาม G-Boost นี้ แล้วก็มี skill Dragon Move โอกาส Counter Attack อืม G-Boost Base ครับ ใบแรกเลยตอนนี้ skill มันหน้าที่หลักๆเลยนะ เอามาแค่เป็น G-Boost Base ก็คือบวกหนึ่งล้าน แล้วก็สองคีย์จนจบ turn เลย อืม แค่นี้แหละ หน้าที่มัน G-Boost Craft อันนี้ อ่า แจก Triple จนจบ turn เลย อันนี้ อันนี้แจก buff อืม แจก buff ยิงเลือดแล้วก็เพิ่มเลือด อืม ประมาณนี้แหละ มาในส่วน monster หากาก้ากันนะครับ skill ตัวมานี้ skill ตัวนี้ก็คือเข้าสนามนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า G-Boost Will หนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือ เออ ไอกาก้า อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อะมัน มันนับเป็นหมดเลยนะครับ ชื่อมันนับเป็นทั้ง Base Boost Base Base Will Craft มันนับเป็นหมดเลย ก็เลยสามารถ search ตัวนี้ได้ อืม โอเค แล้วก็ skill หนึ่งก็คือเมื่อเลือดเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มเนี่ย เราจะขโมย gauge อีกฝ่ายสองคือดีมาก แต่ติด once per turn นะ skill ล่าง มันเป็น skill เอ่อ auto การ์ดสามานเลย การ์ดแคทครับผม อันนี้ใส่สาม หรือว่าใส่สองใส่สี่ก็ได้อะแล้วแต่เลย skill ก็เข้าสนามเห็นเพื่อนก็ชาร์จจั่ว อ่าง่ายๆของใหม่ครับผม ของใหม่เออ skill ใบนี้ก็เข้าสนามครับผม เอานำ G-Boost จากกองการ์ดหนึ่งใบลงช่อง drop เออนำไม่เกินหนึ่งใบนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง drop แล้วก็ชาร์จหนึ่ง heal หนึ่งจั่วหนึ่ง วงเล็บนะครับ ถ้าเกิดมันเห็น G-Boost X บนสนามนะ ถึงจะได้ชาร์จหนึ่ง heal หนึ่งจั่วหนึ่ง แล้วก็ skill X นะครับนำมันเข้าสู่ soul G-Boost หนึ่งใบ อืม ใช้แล้วก็หมดประโยชน์แล้วก็เข้า soul เลย ใบนี้ใส่สองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอ่อ skill หลักๆเลยก็คือตีห้ามเคาน์เตอร์ครับผม ตีเดียวๆห้ามเคาน์เตอร์ แล้วก็เมื่อ stand เนี่ยก็จะได้จั่วหนึ่งด้วย อืม ดีมาก ใบนี้ตัวกระโดดใส่หนึ่งใบ อันนี้ถ้าเกิดแบบมือเรามันดีจริงๆอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ฟาร์มโคตรโหดเลย แบบเรา call ลงมาเนี่ยมันมี triple ไง ตี ถ้าเกิดบนสนามมีดากอนอยู่ก็ชาร์จฮิวจัว ตีสามครั้งอ่ะ ชาร์จสามครั้ง จัวสามครั้งอ่ะ โหดมาก <coughs> ใส่หนึ่งบอลใส่หนึ่งบอลตัวนี้ แล้วก็กาแคท ตัวนี้ skill มันก็คือเข้าสนามนะ ถ้าเห็น G-Boost อยู่จั่วหนึ่งใบ ใน skill หนึ่งก็คือถ้าเกิดมันตีเนี่ย แล้ว power มันมากกว่าหมื่น มันจะทำการ เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็ยิงหนึ่ง life โอเค ประมาณนี้ มาในส่วนของ item นะครับ อันนี้ใส่สองเลย หรือว่าจะใส่หนึ่งก็ได้แล้วแต่เลย แล้วแต่ความชอบ skill หลักๆก็คือ มันการออกสนามอะการทุกใบออกสนามเลย แค่นี้แหละ skill มันที่ใช้งาน แปะ แปะไว้ได้เท่อะ <laughs> ส่วนใบส่วนใบนี้ก็ ใบนี้มันกันทำลายกับกันใบเฉยนะครับ กันทำลายกันใบ อีก skill หนึ่งก็คือ call จากหลุมครับผม เป็นใบเพิ่ม wave ดีอยู่ เอ่อ item ใบนี้อาจจะใส่สองอันนี้ใส่หนึ่งก็ได้ แล้วแต่ความชอบ แต่ผมใส่สองอันนี้เพราะว่า เออผมเอาไปเจอไทม์เผื่อเจอไทม์มันมันชอบเตะมันชอบเตะ มาในส่วนของเวทมนต์นะครับ ใบแรกเลยจะเป็น G Boost E อะไร Over เออ G Boost Over skill มันก็คือ ไล่ได้ต่อเมื่อมี G Boost บนสนามนะครับ เปิดการ์ดสามใบบนสุดนำการ์ด ไม่เกินสองใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็ที่เหลือเข้า gauge อืม เปิด top สามก็หยิบหนึ่ง เออ เปิด top สามเนี่ยก็หยิบสองชาร์จหนึ่งโหดมาก แต่เงื่อนไขก็แอบติด G Boost <laughs> ใบนี้ใส่สองใบหรือสามก็ได้นะ มันฟาร์มดีอยู่ เป็นการฟาร์มช่วยฟาร์ม ก็จ่ายหนึ่ง gauge ก็จั่วการ์ดสอง heal สองถ้ามีดาวก็อดอยู่ ประมาณนี้แหละ ฟิวเจอร์บัดดี้ครับ อันนี้ใส่สองก็รู้ๆกันอยู่ เอาไปหาบัดดี้อะกาก้าเอออันนี้ใส่สามใบเลยครับ มันเป็นใบที่ค่อนข้างจะจำเป็นสำหรับ deck นี้ มันเอาไว้โม่พวกเอ่อกาก้าได้อะอืมนำ monster จากกองการ์ดไม่เกินสองใบลง drop แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ดีมาก ใบนี้ครับผมใส่สองหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่บางคน ที่ผมใส่มาเนี่ยเพราะว่าเผื่อกาก้า boost อื่นมันขึ้นมือไง จะได้ไล่ใบนี้เพื่อเป็น call cost ทิ้ง boost นั้นลง drop อืม มานี่แหละ เริ่มจากเทคแรกก่อนนะ เทคแรกเนี่ยจั่วการ์ดสองใบนะ ถ้าเกิดมีดากอตอยู่ใน drop สามใบที่ชื่อแตกต่างกันเนี่ยจะจั่วเพิ่มอีกหนึ่ง ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือลดลด damage ลงสามจนจบ turn เลย อันนี้ก็ใบที่โหดอยู่ ร่ายได้ต่อเมื่อมีร่ายได้ต่อเมื่อใช้ J-Boost View อือฮึเปิด top สี่หยิบสองใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือเขา gauge แล้วจากนั้นก็ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบ เป็นไม้ที่โหดมากเลยใบนี้ สมมตินะถ้าเกิดเราเจอเอ่อพวกเอ่อไอ้พวกแจ็คไม่ก็โซเดียกอะก็ใช้ใบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพวกนั้นนะมันจะการ call จากหลุมไง แต่อันนี้มันเปิด top แล้วก็ call จากมือ อ้าวขอโทษทีครับเมื่อกี้กล้องมันตัดไปเอง มาต่อ อันนี้ก็ใบเดิมเลยรามัน กาคามอน เออชาร์จหนึ่ง gauge call monster size หนึ่งจาก drop เอาไปเพิ่ม wave ได้ใบนี้นะครับใส่สอง skill มันก็จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่าง เทคแรกก็คือหา item เทคที่สองก็คือชุบมอนจาก drop สองใบ ชื่อแตกต่างกัน ใบนี้ครับผม จับเล่นห้ามลุก อืม ประมาณนี้แหละ เทคมัน ใบนี้ การตาย อันนี้มันมีข้อเสียแล้วข้อดีนะครับ อืม ข้อดีมันก็คือการตายแหละ ข้อเสียก็คือ turn ถัดไปเนี่ยเราโอกาสที่จะปิดเขาได้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยอยู่ถ้าเกิดบนมือเราไม่มีตัวถม drop อืม อันนี้การ์ดอย่างละใบแล้วนะครับ อันนี้เปิด gauge อ่า ทุกคนน่าจะรู้ skill นี้แหละ เปิด gauge หยิบ gauge หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือ ตามนั้นเลย ใบนี้ ใบนี้ อืม อันนี้จะใส่สองใบก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเลยล็อกมืออะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดมัน มันต้องเป็นมือแรกจริงๆอะถึงจะได้ใช้อะ แบบจั่วขึ้นมาหกใบอะ ถ้า ถ้าเกิดมีก็คือใช้เลย ถ้าเกิดไม่มีก็ ก็ล็อกมือ ถ้าจั่วได้ ใส่หนึ่งใบพอ อันนี้พอนี่ตัวยันเอาไว้กันยิงเลือดเฉยๆ บัดดี้บอก อันนี้เอาไว้ ติดไว้เฉยแหละ กลัวพวกลำอ่ะ เพื่อเราจั่วได้ไง เทิร์นแรกอะไรเนี่ย อันนี้บัดดี้บ็อกก็ใส่ไว้เฉยๆ กันตาย เผื่อได้ใช้ ใบนี้ก็ใช้ได้ต่อเมื่อมี ใช้ได้ต่อเมื่อเราใช้ G-Boost Blade ไปแล้วนะ จ่ายสองเลือดนะครับ ชาร์จสอง gauge จั่วสองใบ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบ อืม ใบนี้ ใบนี้ใช้ได้ต่อเมื่อเราตีสามครั้งขึ้นไปนะครับ call monster size หนึ่งจากกองการ์ด ใบนี้ ใบลดคีก็ skill น่าจะรู้กันดีแหละ ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้ คีก็ลดตามนั้นแหละครับ อืม ทิ้งห้าใบก็ลดห้าเลย <coughs> มาในส่วนของไม้ตายกันนะครับ อ่า ใส่สามเลย หรือสองก็ได้แล้วแต่คน แต่ผมอยากเน้น เอฟ ที เค เอฟ ที เค ให้มากที่สุด เน้นแบบหวังฉุบชนะเลยอ่ะ อืม skill ไม่ต้องบอกหรอกนะ เอฟ ที เค อืม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทดลองเล่น โอเค มาเล่นเล่นให้ดู มือมีประมาณนี้นะ อืม ถือว่าไม่เลว ก็เธอนะครับจั่ว เพิ่มขึ้นมาเป็นใบนี้ ผมก็จะเลือกชาร์จเป็นใบนี้แหละ อืม อ่า ถ้าบนมือมีสองใบแบบเนี้ย อืม คิดยากเลยว่าใช้ไปไหน แต่ว่า ด้วยตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้อ่ะ มันในเมื่อมันขึ้นเทิร์นแรกเราก็ใช้เลย วงเล็บนะ ถ้าเกิดในกองการ์ดเราไม่มี G-Boost ครบสามแบบเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ อืม คือไล่เบ้าเลยอะ อันนี้ skill มันก็คือนำ G-Boost สามแบบเนี่ยวางคว่ำไว้บนสนามแล้วก็สลับกันให้คู่แข่งเลือกนะครับ แต่อันนี้ผมจะทำการเลือกด้วยตัวเองแบบสับเองเลือกเองอะไรเนี่ย แบบปิดตาเนี่ยเดี๋ยวปิดตาก่อน โอเคมาเลือกกัน เอ่อไม่นี่แล้วกัน สมมติว่าคู่แข่งเลือกใบนี้โอเคเบส ขึ้นมา อืม ไล่ไปนี่บอกแล้วไล่ไปนี่เลยครับ ในเมื่อมันอยู่บนมือเราก็ไล่ไปเลย ทิ้งปึ๊บโจสาม ปึ๊บ ทำไมถึงโจสามนะครับ เพราะว่ามันมี G-Boost ทั้งสามแบบใน drop แล้วเนี่ยไง นี่ โอเค อืม แล้วก็คอตัวนี้ครับ ก็ทิ้งลงหลุมเหมือนเดิม ชาร์จจั่วไม่ใช่ชาร์จจวนชาร์จหา ไหนวะ ปึ๊บ มัน เอฟ ที เค ได้นะเด็กนี้ แต่ว่าก็ถ้าเกิดไปเจอกาก้าพวกเดียวกันเนี่ยก็ปังฉุบ <laughs> วันนี้ไปเจอมาแล้วปังฉุบชัดๆเลย ก็ คอไปครับผมปึ๊บ บัดดี้คอ แต่สามเกตก็ใบนี้ใบนี้ โอ้โห skill ใบนี้เห็นฮิวเลือดก็ขโมยเกตสองใบ แล้วก็ล่าเลยจีบู จีบูอีโว หยิบการ์ดสองใบ อืมหยิบเป็นสองใบนี้ดีกว่า แล้วก็ไล่ไปนี้ครับถมหลุม เจ้ามอนเตอร์ตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่คุณเลย แต่ผมเลือกที่จะตอนนี้เหรอ อืมเอาเอาสักหนึ่งใบแล้วกัน เอาใบนี้ แล้วก็โจการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ ฟาร์มแมว แล้วก็ฟาร์มแมวต่อ โอเคประมาณนี้แหละเราก็ไม่หมดมุกจะเล่นแหละ แล้วก็กด text G-Boost X เลยครับ Copy G-Boost จากใน drop อืม มีสามแบบ Copy สามแบบเลยครับ ประกาศเลยครับ Battle Phase Skill G-Boost View ครับจั่วการ์ดหนึ่ง G-Boost อื่นๆก็บวกตาม แล้วก็ อันนี้เราอย่าเพิ่งตีนะครับ ลองดูเชิงก่อนก็ไล่ไปนี่ไปเลย เปิดการ์ดสี่ใบบนสุด นำสองใบขึ้นมือ โอเค ไม่ตายไม่เจอเนาะ แล้วก็ ไม่ตายไม่เจอเราจะหายเจอ อืมโชว์การ์ดสอง เจอแหละ กอไป โอเคนี่ เรามีไม้ตายหนึ่งใบแล้ว ก็ เอฟ ที เค ได้แหละ ตีไปห้าคี แปะ จุกปันเอาสู้ยิงหนึ่งไลท์ฮิวหนึ่ง อีไฟก็จะเหลือประมาณหกแหละ แล้วก็ไล่ไปฉากไปเลย เอฟ ที เค แบบเนี้ย มันก็เล่นแบบนี้แหละ เทิร์นต่อไปแล้วก็มีจับเลส จับเลสช่วย แล้วก็ ลดคีช่วย แล้วก็ ลด damage นี่ พร้อม อันนี้ combo เอฟ ที เค เรียบร้อยแล้ว งั้นก็จบเพียงเท่านี้แหละ